หัวเทียนทำหน้าที่จุดระเบิดในกระบอกสูบเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงาน หากหัวเทียนเสื่อมหรือมีปัญหา ก็อาจจะทำให้หัวเทียนทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ อัตราการเร่งลดลง แถมยังกินน้ำมันอีกด้วยค่ะ คอยล์จุดระเบิดนะคะทำหน้าที่ส่งกระแสไฟฟ้าไปให้หัวเทียน ถ้าหากว่าคอยล์จุดระเบิดมีปัญหา ก็อาจจะทำให้เครื่องอืดหรือเร่งไม่ขึ้นนั่นเองค่ะ หากไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ จะทำให้น้ำมันเครื่องมีความหนืดเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมีสิ่งสกปรกที่เกิดจากการเสียดสีของเครื่องยนต์เข้าไปอุดตันภายในเครื่องยนต์ ส่งผลทำให้เครื่องยนต์เสียหาย แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องยนต์ลดลง แล้วก็อัตราการเร่งที่ลดลงด้วยค่ะ ไส้กรองอากาศเกิดจากการอุดตันของฝุ่นหรือสิ่งสกปรกทำให้อากาศไม่สามารถไหลผ่านได้อย่างเต็มที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป แล้วก็เครื่องเร่งไม่ขึ้นอีกด้วยค่ะ